แมงสาบมันบินกระพือพร้อมกันเหมือนอยู่ในตู้ชิงโชคอ่ะ
อื้อฮือ
เหมือนอยู่ในรายการเกมโชว์อ่ะ
อื้อฮือ
มันแบบ บินฟู
Lucky Draw จับอย่างนี้เหรอ
อุ๊ย
จนมองไม่เห็นน่ะแล้วหนูก็กรี๊ดแบบ
ว้ายกรี๊ดอะไร
นี่คือเหตุที่มันบินสวนเข้ามาเลย
แล้วยิ่งกรี๊ดอ่ะมันก็ยิ่งบินเข้ามาหาเราแบบ
นั่นไง
นั่นไงนุ้ยทายถูกด้วย
เห็นไหม
นั่นไง
เออนุ้ยทายถูกด้วย
แล้วมันพยายามเล่นละครใช่ไหมนุ้ย
เล่นจนถึงวินาทีสุดท้ายพ่อ
เอ อ
พี่นุ้ยแน่ๆเลยอ่ะพี่แน่ๆ
อุ้ย
อ่าอ่า
เลยอ่ะ
ฉันก็คิดว่าเขา
อ่ะ
แป๊บนึงขอโทษ
กับตัว
ตรงนี้คือขาแมลงสาบ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่อันนั้น
คือบ้านหนูอ่ะเออหนูเป็นเด็กหาดใหญ่เนาะบ้านอยู่ในตลาดแถวตลาด
อ่า
แล้วมันจะมีปีที่น้ำท่วม
อ่า
อืม
น้ำท่วมตอนนั้นน้ำท่วมใหญ่เลยแล้วก็แมงสาบเนี่ยมันก็จะหนีขึ้นตามท่อเข้ามาอยู่ในบ้านใช่ไหม
อ่าอ่า
ตอนนั้นไฟดับน้ำท่วมมันก็ไฟดับหนูก็เปิดไฟฉายปุ๊บ จะเข้าห้องน้ำห้องน้ำบ้านตึกแถวมันจะอยู่ใต้ใต้บันไดเนาะนึกออกไหมคะแบบห้องเล็กๆอ่ะ
อ่าอ่าอ่านึกออกนึกออก
แล้วก็เข้าไปปุ๊บไม่ได้คิดอะไรเอ๊ะปกติผนังห้องน้ำเราสีขาวทำไมสีมันแดงๆวะ
ว้าย
เราก็ไม่อ่ะไม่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 มองไม่ค่อยชัดไม่ได้สาดไฟไปอะไรก็ปิดประตูปึ้ง แล้วไอ้แรงกระแทกที่มันปิดประตูด้วยความที่ห้องมันเล็กอ่ะมันเหมือนไปสั่นสะเทือนให้กำแพงด้านนั้นอ่ะ มันเป็นแมงสาบเป็นแบบเป็นพันๆเป็นหมื่นๆตัว มันเยอะจนถึงขั้นว่า
ขนลุกเลยพูดแล้ว
อืม
ผนังอ่ะมันเป็นสีแดงอ่ะ
อืมเยอะมากอ่ะ
แล้วหนูอ่ะก็ขังตัวเองอยู่ในห้องน้ำกับมันไปแล้วคือปกติเท้าความคือเป็นคนเกลียดแมงสาบมากถึงขั้นว่าปีนขึ้นที่สูงแล้วกรี๊ดให้พ่อกับแม่มาเอาออกไป
อ่า
แต่มันปิดประตูปุ๊บ แมงสาบมันบินกระพือพร้อมกันเหมือนอยู่ในตู้ชิงโชคอ่ะ
อืม
เหมือนอยู่ในรายการเกมโชว์อ่ะ
อืม
มันแบบ บินฟู
Lucky Draw จับอย่างนี้เหรอ
อุ้ย
จนมองไม่เห็นน่ะแล้วหนูก็กรี๊ดแบบ
ว้ายกรี๊ดอะไร
นี่คือเหตุที่มันบินสวนเข้ามาเลย
แล้วยิ่งกรี๊ดอ่ะมันก็ยิ่งบินเข้ามาหาเราแบบ
ใช่ใช่มันเห็นเรากลัว
ใช่มันกลัวมันบินแบบ
อืม
บินเข้ามาในปากเข้ามาหน้าแบบ บาดเบิดเต็มไปหมดหนูก็
อุ้ย
ได้นับไหมฮะว่ากี่ตัว
โอ้ยไม่ได้นับจังหวะนั้นคือมันตู้ชิงโชคมองไม่เห็นอ่ะพี่หอยแล้วหนูก็ตั้งสติถึงขั้นว่ามันไม่รู้เวลาผ่านไปนานแค่ไหนหนูว่าหนูกรี๊ดจนหนูเจ็บคออ่ะ
เยอะอ่ะ เย่ขนลุกเลย
อื
แล้วแบบ
ม
ถุยออกมาอะไรอย่างเงี้ย จนถึงขั้นตั้งสติได้ว่าเฮ้ยกูต้องเลิกกลัวว่ะ แล้วมันเหมือนชัดดาวอ่ะ
<chuckles>
เปิดประตู <laughs> ออกไปปึก แล้วหลังจากนั้นเหมือนหนูก้าวผ่านความแบบความที่กลัวสุดขีดไปแล้วอ่ะ
ก็ต้องหายแหละ
แล้วหลังจากเนี้ย
หาย
เลิกกลัวแมงสาบเลย
เลิกกลัวเลย
โอ้โห
เลิกกลัว
ใครที่กลัวแมงสาบลองดูนะครับ
อ๋อ เกลือ
เอาเข้าปาก
เกลือ เกลือจิ้มเกลือ
เออ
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 แบบ
ไปจับมารวมกันไว้เยอะๆ
ว่า
ตอนนี้คือเหมือนแต่ก่อนอะเวลา
เข้าไปดู
แมงสาบเห็นหนูอ่ะมันจะวิ่งเข้ามามันจะชอบวิ่งไปหาคนที่กลัวทุกวันนี้เหมือนมีรังสีอำมหิตอ่ะเดินไปปุ๊บมันหนีอ่ะ
เออ
มันหลีกทางให้อ่ะ
เออ
มันคุยกันเลยนะอีนี่แหละที่กินทั้งครอบครัวเรา
แล้วหนูหนูลืมบอกไปหนูปิดประตูห้องน้ำออกไปอ่ะมันกลายเป็นความแค้นอ่ะ
อุ้ย
ไปก้อนอยู่
ไม่กัน
หนูไปฉีก
ไม่หมดหรอก
อย่างนี้เลย
เลยไม่กลัวไอ้แมงสาบอีกแล้ว
มันเหมือนหายไปเลย
ไปรู้จักหนูที่บ้านพี่หน่อยดิ
หนูอ่ะแล้วมันเหมือนพอเราหายกลัวอะไรไปแล้วอ่ะ มันไม่มีอะไรทำร้ายเราได้แล้วอ่ะ
นุ้ยกลัวนุ้ยกลัวสัตว์อะไรบ้างไหม
นุ้ยเหรอฮะ บอกบอกทำไมล่ะฮะเออ
ไหวตัวทันนะไหวตัวทัน
บอกปั๊บแม่งโยนจากข้างบนเลย
เออไม่เอาอ่ะ
แล้วก็เดี๋ยวดูว่าคุณไม่กลัวสัตว์อะไรแล้วเนี่ยนะฮะเราจะเราจะขอเชิญกล่องออกมานะฮะ
ไม่เอากลัว
เห็นเหรอ
นี่มึงยังไม่เห็นอะไรเลยอีแพท
อะไรไม่เอาอะไร
ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบ
ทำไมอะแม่ยังไม่รู้เลยว่ามีอะไร
แล้วพี่รู้เหรอว่ามีอะไร
ไม่รู้แต่ว่าเท่าที่เดาน่า
คือเราอะจั่วหลอกไป
ห้ามเหยียบไปดิห้ามเหยียบไปดิ
อ่า
ไม่ไม่ไม่เป็นไร
น้ำหนักเบา
อย่าเหยียบอย่าเหยียบอย่าเหยียบ
ทำให้กลัวไปหมดเลย
อ่ะ
อย่าอย่า
เปิดเลยอันนี้
เปิด
ขี้เกียจวิ่ง พี่หอยไม่เอา
นี่
อยู่ไหนอะฝาไม่อยู่
มือสั่นละลิก
เปิดเลยพี่ติ๊บเปิดเลยหนูล็อกไว้แล้ว น้องเป็นยัง
อะไร
ของจริงของจริงพี่ เมื่อกี้ยังจับพี่อยู่เลย อะไรนะไม่
นี่คำใครสุดคำฝนสุดฝนอยู่ดีก็กินมันขยับได้
ทีแรกนึกว่าของ
เดี๋ยวเขากระโดดเดี๋ยวเขากระโดด
สงสารเขาเก็บเขา
เปิดเปิดเปิดไว้เลยเปิดไว้เลย
เดี๋ยวเขากระโดดนะพ่อเดี๋ยว
เดี๋ยวท้อง
ไม่อะไรโดดให้มันเอาไปเก็บไว้เออ
เอาเป็นว่าวันนี้นะฮะ
ไม่ใช่ตุ๊กตา
ความสุขสนุกสนาน
เอากลับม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 า
ความสุขสนุกสนานที่เราพยายามจะมอบให้วันนี้เนี่ยนะต้องขอบอกเลยนะ